สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเชฟนบนะครับ วันนี้เขาจะมาทำส้มตำให้กิน
ตำส้วมตำส้วม
เขาบอกว่าเขามีสูตรเด็ดครับ เดี๋ยวรอรอชิมกันครับ อันนี้ใส่ ใส่กระเทียมกับพริกไปแล้ว
Okay.
ไอของเดยอันนี้น้ำตาลครับ
กันกระเด็นฮะ
<laughs>
กันกระเด็น
ตอนนี้กำลังทำการตำครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ ต่อไปผงนัว
ใส่มากอร่อยมากครับ
ใส่มากอร่อยมากครับ
ไม่ใส่เลยไม่อร่อยเลยลูกเล็กๆเราไม่ชอบฮะ ชอบลูกใหญ่
ชอบใหญ่ๆใส่เลย
ๆใส่เลย ใส่เลย
อะไรของมึงเนี่ย
ใส่เลยชิมก่อนฮะ
อื้อหือยังไงครับ
เลยเชียวใส่เส้นนะผม เส้นมะละกอมาข้างนอกใส่ให้เบิร์ดหั่นได้น่ากินมาก เรียบร้อยครับ
อืม
น่ากินเลยทีเดียวเชียว <laughs> ชิมดูฮะชิมดู เราจะมาลองชิมดูนะฮะ อืม อร่อย
อืม อร่อย
ชิมดูครับ
เผ็ดไปนิดนะ
อืม ใช้ได้ครับ
ว้าว เผ็ดฮะ
เผ็ด อร่อยใช้ได้ครับ
สิบเม็ดเบาๆน่ากินครับผม มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
เผ็ด
แจ๋ว
มะเขือเทศหั่นซะน่ากินเนี่ย
หั่นซะน่ากินเลยครับ
ไก่หรือแป้งแล้วเนี่ย มึง เขาพลาดเหรอ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ลง เขาจะงานដាក់យកដាក់យក
ครับ หมดแล้วครับ เหลือแต่ผัก เผ็ดจริงครับ
สุด
อือหือ
คุณไม่อยากพลาดโมเมนต์นี้หรอก
ๆบ่ต้องอิหยังมากมายครับ
เนสกาแฟโกลด์เครมา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย